สวัสดีครับผมออฟฟิศซามานะฮะตอนนี้เราได้อยู่กับที่ญี่ปุ่นนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ฮาราจูกุนะฮะฮาราจูกุ ซึ่งตอนนี้เราจะพาเข้าไปอยู่ดงรองเท้าเรียกว่าซอยฮาราจูกุซอยฮิตยอด ซอยฮิตยอดรักคน sneaker และ resale หรือ อ่า ไอเทมเด็ดๆทั้งหลายนะครับมี Supreme มี Nike Adidas ต่างๆนานาที่เป็น reseller และก็ไม่ resale ด้วยนะครับตามมา ซอยนี้เนี่ยเป็นซอยที่ ของแม่งเยอะมากๆ ตอนนี้อยู่ร้าน เอ่อ limited limited นะฮะ limited ซึ่งร้านนี้นะครับก็จะมี resale รองเท้าเยอะแยะมากมายซึ่งราคาก็พอสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ อย่าง Fila เนี่ยก็ยังมี limited และก็ยัง resale อีกเช่นกันคือ resale ทุกตัวว่างั้นเถอะ อ่า เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนี่ แปดหมื่นเยน แปดหมื่นเยน ถ้ารวม tax แล้วแปดหมื่นหกนะครับ ก็ ราวๆเกือบสามหมื่นเลยทีเดียวสองหมื่นกว่าบาท
อืม
ราคาดุใช้ได้ครับซึ่งเมืองไทยแม่ง หมื่นเจ็ดก็มีแล้ว
<chuckles>
ไอ้นี่ด้วย Off-White แล้วก็มีนี่รุ่นอะไรไม่รู้ นะ เอาไว้เอาไว้แล้วก็มี อ่าชอนชอน แล้วก็มีคู่โปรดของผมครับ Travis Scott
<chuckles>
อ่าหกหมื่นสี่พันเยน
โซสามพัน
อ่า แล้วก็พวกโมเดลเก้าเจ็ดก็ยังมีมีเพียบเลย โมเดลเก้าเจ็ด ซึ่งบางตัวเนี่ยมันไม่ได้ควรราคาครับมันควรแค่ราคาป้ายนี่แม่งบวก resale ด้วยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเรียกว่าแพงเหี้ยๆนะครับ คือร้านนี้บอกเลยว่าแพงคือผมปกติผมมาที่เนี่ยมาบ่อยเนี่ยก็มาโฉบดูของเฉยๆแต่ไม่เคยซื้อร้านนี้เพราะแม่งแพง
今まで見た
ในเขาเขียนว่าเซลล์นะฮะ สามพันกว่าบาทราคาเท่า resale ไทยเลย
อืม
อ่าเท่า resale ไทยเพราะเกาหลีขายอยู่สองพันกว่าบาท
อืม
อันนี้เป็นโงกุลดราก้อนบอลโงกุล
เฮ้ย
อันนี้เป็นฟรีเซอร์
ตัวจริง อื
อ่า
ม
นะครับนี่โงกุลกับฟรีเซอร์ ที่ราคาสะดุ้งมากครับ แอร์จอแดนนี้เอาไว้ห้าแสนเยน
โอ้โห
อ่า อันนี้ Supreme คือเยอะของเขาเยอะแล้วก็ของเขาไม่ขาด
อืม
ของเขามีหลากหลายพอสมควร
บาเลน โคตรหนักเลย
นะครับของเขา
สองแสนเยน
ใช่ของเขามีเยอะพอสมควร ก็เลยมันก็เลยคนเข้ามาดูเยอะมากแต่หาว่าซื้อไหมไม่ซื้อเพราะแม่งแพง ร้านนี้มันแพงกว่าร้านอื่นอะว่าง่ายๆคือว่าคิดแหละว่าแพงแล้วร้านนี้แพงกว่า นี่ด้วยเจ็ดหมื่นเยนเมืองไทยขายหมื่นกว่าบาท ผมไม่รู้ว่าเจ็ดหมื่นเยนแม่งตีตอนนี้เท่าไหร่แต่ว่ายังไงก็เกินหมื่นกว่าบาทแน่นอน
อืม สองหมื่น
เออ
เท่ากระเป๋า วาย ที
เนี่ยเอาวางเอาไว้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  แล้วก็ดมจอแดนข้างบนจอแดน
อืม
โอเคฮะร้านนี้ก็มีเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับแต่ราคานี่
ราคาเสื้อกูซื้อนี่ได้เลยนะฟูจิ
ราคาดุ ราคาดุมากราคาแบบดุทุกตัวไม่มีตัวไหนไม่ดุราคาดุทุกตัวโอเคครับ ซึ่งร้านนี้ผมว่าผมชอบอย่างเดียวคือรองเท้าเด็กนะ เอาเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวคนญี่ปุ่นด่านะฮะ
โอเค
ไป แพงทุกอย่างร้านนี้ ก็คือร้าน
เดิน
Limited Edition Limited อี ดี ที นี่เดินลงมาเนี่ยเราเห็นป้ายเห็นเสื้อ Supreme ไกลๆเป็นบล็อกโลโก้ซึ่งน่าจะมีอะไรเด็ดแล้วดูร้านแม่งลึกลับดีอะเลยต้องมาดู ร้านก็จะเต็มไปด้วย Supreme จริงๆนะ Supreme นี่ไงบล็อกโลโก้แสนหก
แสนหก
นะครับแสนหกบล็อกโลโก้ ตัวนี้แสนเก้ายันดู แสนเก้า สี่หมื่นสาม
สี่หมื่น
มีตัวไหนจางๆราคาไม่จางเลย
จางๆ อ่าตัวนี้เครื่องหนัง
แล้วก็กระเป๋า Supreme หมวก Supreme นี่ W Tap มีแบรนด์อื่นด้วย
อืม
มี W Tap ก็เหมือนจะมีอยู่มีแชมเปี้ยนด้วยนะ
今日も開けなかったら、母さんちょっと相談ちょうだい。
อันนี้ Supreme ตัวใหม่ อ่า เพิ่งมาเพิ่งมามันตัดทำอย่างเงี้ยแปลกดีเห็นนะแสนสี่
แสน
อ่า เออในตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนเป็นเหมือนเสื้อกันลมกันฝนนะ เจ๋งดิ
アプリが消えたっぽい。
เออแชมเปี้ยน
消えたのか、対応しなくなった。
แชมเปี้ยน Supreme นะ
เฮ้ย
สี่สี่สี่แสนสามป้าย Supreme ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ดูยังไงสี่แสนสี่หมื่น
ไอ้สี่หมื่นสาม
ไม่แพงนะ
นะครับ ไม่แพงเท่าไหร่
เออเฮ้ย
ด้านหลังเป็น Supreme งี้
เฮ้ยทำไมถูกอ่ะ
หมื่นต้นต้น
ちなみに片の俺、白のベルトも、あえて
โอเคอยู่นะหมื่นต้น ก็เขาว่าอยู่ว่ามาญี่ปุ่นเนี่ยต้องมาดูพวกเสื้อผ้า
白のベルトとパーカー
นี่ดูด้านคัดโอเค อ๋อข้างบนข้างล่างคัดได้
ร้านนี้ร้านสุพีม
นี่เสื้อยืดบล็อกโลโก้ ที่เป็นตำนานนะครับสามแสนเจ็ดเยลลูสามแสนเจ็ดเยเค
แสน แสนกว่าบาทเหรอแพงอะไรอ่ะ
แพงเพราะไม่ผลิตแล้ว
สองแสน
อันนี้สองแสนบล็อกโลโก้
แล้วก็แดงอย่างเงี้ยนะ
เออแดงๆเนี่ยตัวคลาสสิกเนี่ย นี่แสนเก้า
ขาโม
อ่า อันนี้ตัว Comme des Garçons แสนหนึ่ง
え、じゃあ片方に使ってもいいか。
เนี่ยร้านนี้ของ rare เยอะมาก สุดๆ บอกเลยว่าสุดๆ นะฮะ มันมาอยู่ในหลืบอย่างนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ Amazing มากนะครับ ใครก็มาดูได้นะ ไป เราไปต่อกัน เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป Supreme นะครับผม ซึ่งเรากำลังเดินขึ้นไปดูนะฮะ ซึ่งเป็นช็อปที่ อยู่ในซอยฮาราจูกุนั่นเองนะครับ ไป เราไปดูกันดีกว่า